ขอแผ่เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวงมีนานาสัตว์ปีกบินบนฟ้าสัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็นสัพเพนาสันตาเอาเวราอย่าจองเว ัตตาหรือสัตเป็นจงอยู่เย็นสัทาพรสัพเพเทวดาพวกผู้ข้าขอวิงวอนรุกขาป่าดงดอนทั่วสิงคอนสุขทุกวันศ เพบุคาลามานุสามาร่วมกันผิจัยโทษมหานอาภัยกันมีเมตตาภูมิมะเทวดาทุกพื้นที่พาสุทาสเพปุ ริสอาอิทยามีทั่วไปสัตว์ทั้งหลายผู้ผู้เควนขอให้เป็นผู้มีใช้สัตว์น้อยหรือสัตว์ยาย พี่พวกขาดอาหารกินพวกนี้น้ำตาเรินบ่มีกินทรมานหรือเปรตพวกอ้นขาวของพระเจ้าพิมพิสารพ่อแม่บ่ได้ทา ว่าโชคดีพระมาไหลพ่อแม่ให้ทำบุญไปทำบุญสง่งไปให้จึงได้กินอิ่มสมใจทำบุญต้องเร็วไหวถ้าช่าไปเสียใจเออ